ทัศนคติ ผู้บริหารค่ายโตเกียว โอ๊ย มาอ่านโพสต์นี้กันเด้อพี่น้องขา นะ โพสต์ใดสติใด เตือนลูกไก่ แต่กะไปโยงกันทั่วเนาะ โอ้ย ตื่นเช้านี่ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ ทัศนคติ คติ <laughs> อุ้ย ว่าอ่านกะบ่อยากอีถึกนะ ค่ายโตเกียว และผมสอนไปถึงทุกคนในค่าย จนไปถึงลูกๆศิลปินในค่าย จนปัจจุบัน เราต้องชอบที่จะรับฟังคำติชมทุกเรื่องราวจาก FC นะ หนึ่งแล้วนะ สอง ปรับปรุงแก้ไขตามคำติชม เสื้อผ้าหน้าผม รูปร่างสวย ความสวยงาม ทักษะการแสดง ไม่ใช่ตอบโต้หรือมีโน่นนี่นั่นนะคะกับ FC เนาะ FC ท่านชื่นชม ให้ยิ้มน้อมรับและไหว้ขอบคุณ อย่าเหลิงในคำชม อุ้ย อย่าเหลิง อย่าเหลิงนะฮะ อย่าลืมโต อย่าลืมโต พอบอกไว้นะ เพราะเราอยู่บนเวทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเลิศหรือไม่เลิศ เพราะคนที่จะบอกว่าคุณเลิศ คือคนที่เขาดูข้างล่าง ที่เขาเสียเงินเข้ามายืนดูคุณแสดง มองมาจากด้านล่างเวที หุย เพราะ FC คือกระจกเงาของเรานะฮะ ยกตัวอย่างขนาดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องเพลงโดนดึงมือ โดนเล็บขวานเจ็บ จิกมือจนเลือดไหลเป็นแผล เวอะหวะฝ่ามือ ยังไม่คิดจะทำร้ายโต้ตอบ ตะโกนด่าทอแฟนคลับเลย เพราะเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องอดทน และทำความเข้าใจนะ เพราะหน้าเวทีคือผู้มีพระคุณทุกคนนะ อย่าลืมเราแสดงให้ FC ดู ไม่ใช่แสดงให้ตอไม้ดู เราจึงต้องเข้าใจ FC และรับฟังพี่น้อง ฟังเด้อ ศิลปินทุกคนนะ ทุกท่าน มีสติ ข้อสติเตือนใจนี้นะ คุณจะรุ่งเรืองและอยู่ในความรักของ FC แม่ๆทั่วโลก ตลอดไป ตราบนานเท่านานเท่าผู้ใหญ่บ้านอยู่มา 10 ปี ตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้วเด้ โอ้ อยู่ในหัวใจยายจ๋า จะบอกซะ ทำแล้วพูด พูดแล้วทำนะ ข้อไหนควรโต้โต้ ข้อไหนควรไม่นะ ใช้สติ คิดก่อนพูดออกไป แล้วจะออกมาได้สวยงาม และจุดปัจจัยอยู่ในโลกออนไลน์นะ อยู่ในสายตามวลชน ข้อติเนี่ยบอกเลยนะ ได้ประโยชน์เสมอ ถึงบอกไง ผู้ใหญ่บ้านเคยพูดเสมอว่าคำชมเราไม่ได้ประโยชน์อะไร ได้แค่รอยยิ้ม แต่คำตินะ เราจะเป็นข้อสะกิดนะ ไว้ปรับปรุงตัวเอง ไว้พัฒนาตัวเอง ไว้ย้ำเตือนตัวเอง ว่าอย่าลืมนะ อย่าหลงนะ เงินที่มาทุกบาททุกสตางค์นี่มาจาก FC นะ จากพี่จากน้องนะ เขาหยิบยื่นความดีให้กับเรานะ เราอย่าใช้อารมณ์คิดว่าดังว่าเด่นว่าดีว่าเหลิง เอาไปทำร้ายคนผู้ให้นะ ในหัวใจของเด็กๆทุกๆคน ถ้ามีในหัวใจแบบนี้ทุกข้อนี้เข้าไปในหัวใจศิลปินคนไหนบอกเลยเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปอย่างแน่นอน แม่นบ่แม่แม่ คิดอย่างข้อยบ่ นะ คิดบ่ผิดที่ได้ฮักคนคนนี้ สติ สติ พูดแต่ละวัน โอ้โห บอกเลยใจ ใจ ได้หมดทั้งหัวใจ <laughs> เฮ้ย เงือดไหล ฟังแล้วก็ปลื้มปิติฟูพองอยู่เฮีย บาย ผู้ใดเป็นคือยายแด่ อะ ยกมือขึ้น ตอบรัวๆ